안녕하세요 ตอนนี้เราอยู่กับ Enjoy K Food ที่ Thaifex 2022 ค่ะ งานนี้จัดที่ Impact Arena เมืองทองธานีฮ8นะคะ ตามมาดูกันดีกว่าว่าจะมีอาหารเกาหลีแสนอร่อยแบบไหนบ้าง ที่ Korean Food Pavilion จาก AT Center ไปกันเลยค่ะ อันนี้เป็น cooking show นะคะทุกคน เชฟส่งตรงมาจากเกาหลีเลยค่ะ วันหนึ่งมี 3 รอบนะคะ 11 โมงบ่าย 2 แล้วก็บ่าย 4 โมง และนี่คือหมูย่างเกาหลีที่เราคุ้นเคย หมักจากซอสเกาหลีของแท้อร่อยมากโสมเกาหลีแบบพร้อมดื่มก็เลิศโสมเนี่ยนอกจากช่วยเรื่องสุขภาพแล้วยังช่วยเรื่องผิวพรรณแก้เครียด ช่วยให้นอนหลับง่าย อันนี้เป็นโปรตีน shake จากเกาหลีค่ะ อร่อยทานง่ายมากๆ ได้โปรตีนไปแบบเต็มๆ สตรอเบอรี่เกาหลีค่ะทุกคน ลูกใหญ่แดงฉ่ำสุดๆ ลูกแพรเกาหลีก็ลูกใหญ่น่าทานสุดๆไปเลย ส่วนอันนี้เป็นชาสมุนไพรค่ะทุกคน ที่แนกลองชิมเนี่ยจะเป็นชาคาโมไมล์นะคะ หอมละมุนผ่อนคลายสุดๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นต๊อกแบบพร้อมทานค่ะ แค่เอาไปต้มก็อร่อยได้เลย ซอสเกาหลีนะคะ จะมีซอสคันจังเคจังที่เอาไว้ดอง อร่อยมาก ซอสดองแบบเกาหลี ซอสโคชูจังกับซอสซัมยังที่คุ้นเคย และอันนี้คือว้าวมาก ซอสวาซาบิ รสชาติเข้มข้นแบบไม่จี๊ดขึ้นสมองมาก อันนี้อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆค่ะ Rainbow Cube ค่ะทุกคน อันนี้มีรสกล้วยมะม่วงสตรอเบอรี่ หอมอร่อยสุดๆ น้ำสมุนไพร อันนี้ต้มจากใยข้าวโพด กินแล้วช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ รู้สึก clean สุดๆ ไส้กรอกจินจูค่ะทุกคน อันนี้ไม่ต้องเอาไปต้มหรือทอดหรือทำอะไรเลย กินสดๆแบบนี้เลย อร่อยมาก มีหลายรสด้วย อันนี้เป็นสาหร่ายทอดนะคะ มีทั้งแบบห่อข้าวที่เราคุ้นเคย และก็แบบที่เป็นขนมด้วย ยิ่งรสเผ็ดนะยิ่งถูกใจมากเลย อย่าลืมแวะมา Korean Food Pavilion ที่งาน Thaifex ณ Impact Arena เมืองทองธานีฮ8กันด้วยนะคะ มีแต่อาหารเกาหลีแท้ๆ อร่อยๆ เต็มไปหมดเลยค่ะ มาได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ ห้ามพลาดกันนะทุกคน Enjoy K Food กันนะคะ